สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์แปดสี่ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการพยายามฆ่าเผ่ามังกรฟ้า โดยที่หน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นหน้าปกสีที่เราจะได้เห็นนะว่าเหล่าสาวๆในเรื่องวันพีชเนี่ยพวกเธอนั้นกำลังเล่นน้ำทะเลกันอยู่ในตอนนั้น ส่วนเนื้อหาสปอยในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาหลังจากตอนที่แล้วที่เราจะได้เห็นนะว่าราชาคอบบ้าเขานั้นได้เข้าพบเหล่าห้าผู้เฒ่าและหลังจากนั้นราชาคอบบ้านั้นก็ได้คุยเรื่องราวบางอย่างกับห้าผู้เฒ่าโดยที่เรื่องราวพวกนั้นนั้นมีความเกี่ยวข้องกับราชินีลิลลี่แห่งอาณาจักรลาบาตาซึ่งเธอนั้นเคยปฏิเสธการเป็นเผ่ามังกรฟ้าแถมเธอนั้นยังเป็นหนึ่งในยี่สิบกษัตริย์ที่ได้ร่วมก่อตั้งรัฐบาลโลกในอดีตอีกด้วย และหลังจากที่ราชินีลิลลี่เธอนั้นได้ปฏิเสธการเป็นเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนั้นราชินีลิลลี่นี่ก็ได้หายตัวไปจากประเทศราชาคอบบ้านี่ก็ได้ถามห้าผู้เฒ่านะว่าในตอนนั้นเนี่ยราชินีลิลลี่นั้นได้หายไปไหนแต่ว่าเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้บอกคำเดียวนะพวกเขานั้นไม่รู้ ตัดภาพกลับมาที่เผ่ามังกรฟ้าชาลอตที่ก่อนหน้านี้เขานั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยยังคงไม่ถอดใจที่จะจับชิราโฮชินั้นมาเป็นทาสในตอนนี้ชาลอตเนี่ยก็เลยปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพื่อจับชิราโฮชิ แต่ว่าก็ได้ไซและก็เลโอหนึ่งในกองเรือของกลุ่มหมวกฟางนั้นช่วยเหลือชิราโฮชิไว้ได้สำเร็จ ส่วนทางด้านมอลลี่ในตอนนั้นก็สามารถปลดปล่อยคุมะได้เหมือนกัน และก็ในหน้าสุดท้ายนั้นก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ราชาคอบบ้าในตอนนั้นท่านอิมได้ปรากฏตัวออกมาและคุยกับราชาคอบบ้าพร้อมกับพูดออกมาคำหนึ่งนะว่าลิลลี่ แต่ว่าหลังจากนั้นจู่ๆเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ